สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับช่อง สองสองสี่หนึ่ง คนเล่าบอล เรามาพบกันในช่วงประวัตินักฟุตบอล ก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับ ผู้ที่นำพาชลบุรีกลับมาผงาดอีกครั้ง เรามาพบกับประวัติของสะสมพบประเสริฐ เขาเกิดวันที่ สิบ ตุลาคม หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด เขาเป็นคนจังหวัดนครสวรรค์ ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เซนติเมตร ตำแหน่งสมัยตอนเป็นนักฟุตบอล เขาได้เล่นกองกลาง สำหรับการเล่นสโมสรอาชีพ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ได้เล่นให้ธนาคารกสิกรไทย ลงเล่น เก้าสิบเอ็ด นัด ยิงไป ยี่สิบสอง ประตู และ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ถึง สองพันสอง เล่นให้กับ บี ซี เทโรศาสนะ ลงเล่น สี่สิบห้า นัด ยิงไป สิบสาม ประตู ประวัติการติดทีมชาติในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ลงเล่นให้กับทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด ลงเล่น หนึ่ง นัด ทำประตูไม่ได้เลย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ลงเล่นทีมชาติไทยชุดใหญ่ ลงเล่น แปด นัด ทำไปได้ หนึ่ง ประตู หลังจากเลิกเล่นฟุตบอลอาชีพ สะสมได้ไปเรียนที่ประเทศเยอรมัน เกี่ยวกับการเป็นผู้จัดการทีมฟุตบอล แล้วเมื่อไปเรียนเสร็จ เขาก็ได้กลับมาเป็นผู้วิจารณ์เกม ฟุตบอลของสถานีโทรทัศน์ True Vision และ พี พี ที วี ในประเภทรายการกีฬาฟุตบอล ในปี พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สะสมรับหน้าที่ในการเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน สิบสี่ ปี ในปี พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก และเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปี จนถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด โดยในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สะสมเข้ารับตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนให้กับ บี ซี เทโรศาสนะ ต่อจากอัตพล ปุษบาคม แต่ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร ในปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สะสม พบประเสริฐได้รับการแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนของการท่าเรือ เอฟ ซี ซึ่งเขาสามารถนำทีมคว้าแชมป์ไทย เอฟ เอ คัพ และไทยลีกคัพ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ตามลำดับ พอในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สะสม พบประเสริฐได้รับการแต่งตั้งจากสมาคมฟุตบอลไทย ให้ไปคุมทีมชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปี ชั่วคราว ซึ่งสะสม พบประเสริฐก็สามารถนำทีมคว้าแชมป์ เอ เอฟ เอฟ ยู สิบหก ยอชแชมเปี้ยนชิพ ได้สำเร็จ ด้วยการชนะลาวไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ และสะสม พบประเสริฐได้รับการแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ แต่ไม่สามารถทำงานได้อย่างเต็มเวลา เนื่องจากติดภารกิจส่วนตัว จึงถูกย้ายไปดำรงตำแหน่งประธานฝ่ายเทคนิคของสโมสรในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า แบงคอกได้เซ็นสัญญากับสะสม พบประเสริฐเป็นระยะเวลา สาม ปีในการคุมทีม ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สะสม พบประเสริฐได้ลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนของแบงคอกยูไนเต็ด เนื่องจากเหตุผลของการวางแผนทีมในฤดูกาล สองพันสิบสี่ ของสโมสรยังไม่มีความก้าวหน้า พอในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด สะสม พบประเสริฐเข้ารับตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนของ Air Force Central และรวมการคุมทีมของโค้ชเตี้ยสะสม พบประเสริฐ ได้คุมทีมมาแล้ว สิบ ทีม ได้แก่ในปี สองพันหนึ่ง คุมทีมไทย ยู สิบสี่ และในปี สองพันสาม ถึง สองพันสี่ ไทย ยู สิบหก และในปี สองพันสี่ ถึง สองพันห้า บี ซี เทโรศาสนะ และในปี สองพันเก้า ถึง สองพันสิบเอ็ด การท่าเรือไทย และในปี สองพันสิบเอ็ด บุรีรัมย์ยูไนเต็ด และทีมชาติไทย ยู สิบหก ในปี สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบสี่ แบงคอกยูไนเต็ด ในปี สองพันสิบสี่ เช่นเดียวกัน ไทย ยู สิบเก้า ในปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบแปด Air Force Central และในปี สองพันสิบเก้า ถึงปัจจุบัน ชลบุรี เอฟ ซี ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราต่อไปนะครับ